เรามาเรียนเรื่องอวัยวะกัน หัวอยู่ไหนครับ
ตา
หู อันนั้นตา หูอยู่ไหน
อู
หู ปาก
ปาก
ปาก จมูก
มนู
จมูกอยู่ไหน จมูก
มู
ไม่ใช่ จมูก ดูดีๆ จมูกอยู่ไหน
มู
อ่า คิ้ว
จูคิ้ว
คิ้วอยู่นี่ คิ้ว ไม่
คิ้ว
ครับ อ่า พี่สิริไปนั่งที่เดิม นั่งที่เดิมครับ
คิ้ว
ใช่คิ้ว
คิ้ว
แล้ว มือ ไหนมืออยู่ไหน
มู
มือ แขน
แขน
แขน คอ
กอ
คอ
แล
อันจักรแล นมอยู่ไหนในนม
นม
นม ท้องอยู่ไหนท้อง
ปอง
ท้อง ท้อง
กอง
สะดืออยู่ไหนครับ สะดือ
ดู
ไหนโชว์สิ โชว์สะดือหน่อย โชว์สะดือ ไหนสะดืออยู่ไหน
บุง
เออ สะดือ
บุง
ครับ ขาไหนขาอยู่ไหน ขา
จ๋า
อ่ะ เท้าไหนเท้าอยู่ไหน
เจ้า
อ๋อ เก่งมาก ปรบมือ ว้าว